โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็ไปหาซื้อของนะครับเพราะว่า วันนี้เราจะประกอบชุดสีน้อง KR ของเรานั่นเองนะครับผมก็คือ ชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งนะครับตอนนี้ผม ได้ชุดสีมามันก็ไม่ใช่ชุดสีใหม่เนาะมันเป็นชุดสีเก่านะครับ ก็ไม่เก่าเท่าไหร่หรอกก็พอใช้ได้เรียกว่าพอใช้ได้ดีกว่าก็เป็น ชุดสี KR สีดำนะครับไฟหน้า E10 นะครับผมเราก็จะไปประกอบกัน ที่บ้านนะครับก็คือตอนนี้ออกมาหาซื้อพวก เทปดำพันสายไฟพวกอะไรก็คือ พวกเครื่องมือผมเคยมีแต่ผมหายไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันก่อน แล้วเราไปประกอบน้อง KR อยู่บ้านกันดีกว่าไปเดี๋ยวผมขอไปซื้อของกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับนี่ เจ้าน้อง KR ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบขึ้นมาได้สัก <coughs> ตอนนี้ก็ยืนโค้งมาได้ประมาณ สัก 70% แล้วนะครับผม 70 ถึง 80% แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว มาใส่พวกผักน้ำพวกอะไรเสร็จก็น่าจะใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือว่า รถคันนี้นะครับ ผมจะทำเป็นรถประมาณแบบว่า ขี่ไปทริปเลย ก็คือก็อยากเบิกเสื้อใหม่อะไรใหม่แหละ คือพวกรถ2จังหวะพวกนี้นะครับ พวก KR พวกอะไร ถ้าอยากจบส่วนใหญ่ผมเห็นเขาทำอยู่2อย่างนะครับ 1คือเอาเสื้อไปเคลือบไอ้นิกเกิลคาร์บายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เบิกเสื้อใหม่เป็นเสื้อไม่ปอก คือที่เอาไปเคลือบก็ เอาทั้งเสื้อที่แบบว่าเสียๆแล้วไปเคลือบก็ได้นะครับ ก็เป็นเสื้อไม่ปอกเหมือนกันก็คือ เหมือนเราไปเคลือบสารมันใหม่แหละ เหมือนเราแบบไปทำไดอะซิลใหม่หรืออะไรอย่างนี้แหละ ประมาณแบบว่า ก็กลายเป็นเสื้อไม่ปอกนะครับ ผมก็ ถ้าพูดถึงก็ เดี๋ยวถ้า แบบแจ็คพอตจริงๆก็จะทำทั้งสองอย่างเลยครับหนึ่งคือเบิกเสื้อใหม่เราก็ทำเสื้อใหม่เลยหนึ่งตัว ก็เอาเสื้อไปเคลือบ เพราะตอนนี้เสื้อสูบของเจ้ารถคันนี้คือ มันเป็นเสื้อสูบเก่านะครับ ก็คือมันก็มีรอยแบบว่าใช้งานมา โหดเลยแหละ ก็ ผมถามเลยว่าให้นับเป็นเจ้า KR นี่คุณคิดว่ารถคันนี้อายุประมาณกี่ปี ก็น่าจะนานน่าดูนะครับ ผมก็ดูจาก สภาพ พวกไอ้นี่แล้ว แต่อันนี้คือเราเก็บมานิดหน่อยแล้วนะ ก็คือ ก็พอเริ่มดูได้แล้ว <coughs> อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะมาบอก วันนั้นมีน้องๆหลายคนถามว่าพี่ใช้ชุดหน้าอะไรนะครับผมชุดหน้าพี่เป็น Honda นะครับ อันนี้เป็นชุดหน้า Sonic นะครับผมก็คือเดี๋ยวปั๊มนี่เป็นปั๊มเวฟ110นะ นี่เป็นปั๊ม110ชุดหน้า Sonic แล้วเราก็มีอะไรอีก มีจานดิสมิลลิ่งนะครับผม ดุมมีคนถามว่าผมใช้ดุมอะไรนะครับ ดุมหน้าผมก็เป็นดุมโซนิกนะครับ อันนี้ ดุมหลังแดด นี่ดุมหลังเป็นดุมแดดดัมนะครับผมนี่ ก็คือว่าล้อก็ใช้เป็นซูเปอร์เด็กก็คือหน้าเราจะใช้เป็น17ขอบ17นะครับ หลังนี่เป็น18ยางหน้านี้เป็นเบอร์225ขอบ17นะครับ ส่วนยางหลังเราใช้เป็น250ขอบ18นี่ ทำไมเห็นมีใครเห็นเบอร์ยาง ส่วนใหญ่เขาก็จะทำประมาณนี้กันนะครับ พวก KR พวกอะไร ก็คือแต่ว่า เรายังไม่สุดไง ผมเท่าที่วางโครงการไว้นะครับ ก็จะมีแบบว่า ปั๊มมือคลัตช์ประกับคันเร่ง ปั๊มล่างแท้อะไรพวกนี้แหละก็คือทำเล่นๆแต่โช้คหลังนี่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแก๊สซี่นะครับอันนี้ ใส่เป็น YSS ไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็นี่ได้สภาพประมาณนี้เลยครับตอนนี้ คือ การแต่งรถนะครับคือหนึ่งแหละมันจะมีคนมองว่า โอ้โหไม่สวยว่ะ ก็อีกคนกลุ่มหนึ่งเขาก็เอ้ยสามกลุ่มเลยอีกคนหนึ่งเขาเฉยๆเขาอาจจะไม่ได้ยุ่งเรื่องรถเท่าไหร่ ก็อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็อาจจะมองว่าสวย คือไม่มีใครหรอกครับที่แบบว่าแต่งรถแล้วแบบ มีแต่คนชมไม่มีคือบางคนก็ด่าเลยแหละลาวบ้านนอกนี่อย่างผมใส่ล้อสีชมพูนี่ มีคนด่าแน่นอนว่าแต่งรถเลยลาวใช่ว่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับไม่เดือดร้อนนะครับก็คือ เราแต่งตามใจตัวเองนะครับเรา อย่าบอก เราต้องไปเลือกเปิดรูปดูก่อนเลย ผมนี่เป็นคนที่ชอบว่าไปนั่งดูรูปรถคนอื่นมาเลยดู เสร็จปุ๊บเราชอบจุดไหนตรงไหนเราก็เอาจุดนั้นเลยมาใส่เอ้ยน้องแมวมานี่มา แมวนะครับ ก็คือถ้าเราชอบตรงไหนเราก็ทำตามใจตัวเองนะครับคือเราไปนั่งดูแนวทางได้แต่ถ้าเราไปก๊อปเข้ามาทั้งแบบ นั่งดูแล้วแบบทำตามเขา 100% อย่างนี้คือ มันไม่ได้อะไรที่เป็นของตัวเองนะครับมัน ไม่เฟี้ยวอะอย่างนั้นนะ นี่นะครับแล้วพวกสี KR นะครับคือถ้าเราทำสีมาเสร็จเราจะเคลือบสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะครับผมนี่อันนี้คือเคลือบทับแล้วนะอันนี้ นี่ก็เป็นชุดสีแบบว่าพอใช้ได้เฉยนะครับก็ยังไม่ถือว่า 100% นะครับแต่ ในใจผมอยากเบิกเป็น ชุดสีไอ เจ้า KR ท้ายแบนนะครับผมก็คือ เท่าที่เล็งไว้ก็เห็นสีดำ ดำแดงอ่ะเอ้ยดำแดงหรือดำชมพูวะ จำไม่ได้ นั่นแหละครับตัวนั่นแหละสวยเลยคือแบบถูกใจเลยนี่หลายๆคนก็ นี่ที่เขาเรียกไฟหน้า E10 นะครับก็คือไฟมันจะเป็นไอ้อย่างเงี้ย ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันยังไง KR ทั่วไปผมก็ไม่ทราบนะครับตรงนี้ผมไม่ได้เจาะลึกลงไปถึงขั้นขนาดเล่น พวกนั้นมา แบบว่า เราไม่ได้ถลำลึกจนแบบว่ารู้แบบเฮ้ยอันนี้รถปีอะไรอะไรอย่างงี้เราไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับเราแค่อยากมีอยากขี่คือเห็นคนอื่นเขาขี่เราก็อยากขี่แค่นั้น คันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าถ้าเสร็จจริงๆแล้วทริปแรกจะเป็นที่ไหนนะครับก็คงจะเป็นการขี่เล่นก่อน แล้วพอเราได้เสื้อดีๆเราก็ค่อย จัดชุดทริปไปเลยวิ่งทริปไปเลย คืออยากไปงานกับเขานะครับงานแรกที่เห็นตอนนี้ก็ งานมะม่วงนะครับเอ้ย ไม่ใช่งานมะม่วงดิทริปน้ำไม่อาบนะครับก็คือ ปีที่แล้วก็เห็นเขาว่ามันสุดยอดเลยปีนี้เราก็จะไม่พลาดนะครับก็คือ ถ้าไปถึงนะครับผมก็จะเอาไปเลยครับถ้าไปไม่ถึงก็คงได้ นอนเล่นอยู่เมืองนี่แหละเดี๋ยวนั่งรถเกาะเข้าไปเอาดีกว่าเนาะ นั่นแหละครับ ก็อยากบอกน้องนะครับที่กำลัง อยากแต่งรถนะครับก็คือเราเปิดดูไปเลยครับเราไม่ต้องอายว่าเราทำตามใคร เราดูเป็นแนวทางครับแล้วเราก็มาแบบ แปลงคิดเองมั่งอะไรตรงนู้นตรงนี้ สำหรับคนที่ชอบคิดนะครับว่า เฮ้ยทำไมพี่ไม่เข้าไปหาพี่โอมเลยทุกวันนี้ก็คือ ก็ตามใจน้องๆนะครับ ก็คือ FC ฝั่งพี่โอมเขาไม่อยากให้ไปยุ่งวุ่นวายก็ไม่ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ พูดเล่นไปอยู่แหละ แต่ว่า ก็ ไม่อยากทำให้ลำบากใจไงก็เลยไม่โผล่ไป แต่หลายคนก็อาจจะรู้นะครับ ว่าไม่เห็นผมในคลิปพี่โอมเลยก็ นั่นเลยครับ แต่ก็ยังไปหากันเหมือนเดิมอยู่นะ ผมก็ ทำไงได้เนาะก็ต้องไปขอตังค์แกเรื่อยๆ อย่างรถคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปขออะไรแกใส่นะครับ ว่า ผมเห็นแกมีหลายอย่างเหมือนกันนะว่าแบบว่าที่จะเอามาใส่คันนี้ได้ โดนแน่นอน เขาอีกแล้วหาเรื่องเขาด่าอีกแล้วกูตาย นั่นแหละครับผม ก็สำหรับใครอยากแนะนำตรงไหนนะครับสำหรับเจ้า KR คันนี้ก็ ลองแนะนำกันเข้ามานะครับ ตอนนี้สีดำ ก็เป็นสีดำท้ายเป็ดนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อแล้วกันช่วยๆกันตั้งเข้ามาหน่อยแล้วกัน ว่าเราจะตั้งชื่อมันเจ้า KR คันนี้ว่าอะไรเนาะ นี่ผมไปดู นี่มันเป็นสีดำอยู่นะตอนนี้ เอาง่ายๆเป็นรถสีดำแล้วเราจะตั้งชื่อ น้องคันนี้ว่าอะไรดี แบบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนสีใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่อย่างนี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอดูอีกทีดีกว่า เหมียวเหมียวมานี่มานะครับ ก็ น้องๆก็ลองช่วยกันคิดหน่อยนะครับ ว่าเจ้าคันนี้เราจะทำเป็นยังไงดี แล้วเครื่องตอนนี้เครื่องคือผมรื้อไว้เลย คือผมไล่ฟิตใหม่ก็คืออยากเก็บใหม่ทีละอย่างแต่ชุดหัวตอนนี้ ราคา แรงมากไม่ไหวอ่ะ เสื้อตัวหนึ่ง 8,500 เงี้ยเสื้อเปล่าๆวะไม่มีลูกสูบไม่มีฝาสูบ เรารอราคามันลงนิดหนึ่งนะครับ เราถึงจะซื้อนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าแบบ ดวงดีจริงๆก็จัดเลยไม่ต้องรอเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ใครที่กำลัง หรือใครที่มีร้านแนะนำผมนะครับ ลองเม้นมาได้นะครับ ว่าให้ผมไปดูที่ไหนอะไรไง ราคาแบบ ไม่ต้องแพงนัก หรือใครที่ อยากแบบ มีเสื้อเก่าๆแล้วไม่ได้ใช้หรือว่าอะไรนะครับ เอามานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเคลือบไดอะซิลนะครับเอ้ยเสื้อเคลือบนิกเกิลคาร์ไบนะครับ คือโรงกลึงที่เราทำมันแหละ เขามีที่เคลือบพิเศษที่มันไม่มีใครมีหรอกตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครทำเลยนะ คือมีที่นี่แหละที่ทำแล้วแบบ มันลื่นมากเลย เงาแบบวุ้งวิ่งเลยไป นั่นแหละครับสำหรับน้องๆก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันเม้นตั้งชื่อแล้วก็บอก ด้วยว่าเราจะไปใส่ตรงไหนอะไรเพิ่มยังไง แล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูเครื่องกันพรุ่งนี้วันนี้เรา เพิ่งนั่งประกอบเสร็จเหนื่อยฝนตกอีกอะไรอีกโอ้ย ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ